คอมเมนต์ที่สูงสุดเป็นอันดับ2ก็คือเพนียงแกงป่า เจ้าแรกวัดตำร้อม มันไม่มีอร่อยไม่อร่อยนะมีแต่ชอบกับไม่ชอบนะโอเคไหม
คุยกับใครอะ นี่ เมื่อกี้เหมือนเด็กล้างจานไงไม่รู้ตัวที่ของไก่บ้านนี้เนี่ยไอ้ทำโคตรดี
สรุปเนื้อหรือไก่
เนื้อ ไม่ค่อยชอบว่ะ
อ๋อไม่ชอบอันนี้เหรอ
ไม่ชอบมึงอ่ะ
ซ้ำได้เลยสั่งเพิ่มได้เลย
จริงเหรอ
สำหรับผมนะเดือดหมดเลย4อย่างเนี้ย สวัสดีครับกับพบกับกุ๊กขี้เมาผมวันนี้ก็มาบางแสนอีกแล้ว แล้วก็สืบเนื่องจากโพสต์ที่โพสต์ไปถามว่ามีร้านไหนร้านลับๆที่คนบางแสนกินกันชลบุรีกินกันเนี่ยมีร้านไหนบ้างนะ คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์มากว่าเป็นครัวนติหลังมอนะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาถ่ายด้วยตั้งใจมาเลยท้ายที่สุดสุดท้ายเป็นไงรู้ไหมมาดูนี่ หยุด26 27 <laughs> แล้วกูมา2วัน26 27 อดกินเลย <laughs> โอ้โหตั้งใจมาก
แล้วกูมา2 วันที่27อดกินเลย
พี่เจ้าของร้านเหรอครับอ๋อตกใจ อ๋อได้ครับได้ครับ อดกินเลยถามไม่ได้เดี๋ยวไปดูร้านอื่นมีอะไรนี่ถามพี่เขาเลยพี่คนบางแสนหรอวะพี่คนบางแสนป่ะมาเที่ยวเหมือนกันใช่ไหมเราจะถามแล้วไปร้านไหนดี <laughs> มาครับมาหลังจากอกหักกับนติมานะครับผมคอมเมนต์ที่สูงสุดเป็นอันดับ2ก็คือเพนียงแกงป่า เจ้าแรกวัดตำร้อมเรียกได้ว่าเขาบอกว่าขาเมาขาแซบขารสจัดเนี่ยต้องมาร้านนี้จริงๆผมก็ไม่เคยได้ยินเลยนะแต่ว่าเมื่อกี้ search ดูก็เห็นมีหลายคนมาแล้วนะใช่ไหม
อืม
แอบมีหลายช่องมานะเป็นร้านลับๆของบางแสนร้านหนึ่งนะแต่อาจจะไม่ค่อยลับแล้วตอนนี้เดี๋ยวลองดูว่าไอ้ที่มาทะเลมากินอาหารป่า
เออว่ะ
<laughs> อะไรครับเนี่ยอาจจะลองดูว่าอาจจะแซ่บก็ได้ไงไป มาแล้วชื่อร้านเพนียงแกงป่าใช่ไหม
เออใช่
เราเริ่มต้นจากแกงป่าเลยไหมงั้นอ่ะคือใส่มาแล้ว
นี่เนี่ยนะ
เนี่ยแกงป่าปลาเห็ดโคนดูดิถ้าเขากล้าพูดว่าชื่อร้านคือแกงป่าเลยใช่ไหมแสดงว่าอันนี้ต้องเด็ดนะถูกไหม
อืม
ก็ขึ้นเป็นชื่อร้านนะเดี๋ยวลองชิมกันนี่วันนี้ได้รับเกียรติด้วยเพราะว่าไปถ่ายช่องเขามา
รับเกียรติเฉยๆรับเกียรติ
รับเกียรติรับเกียรติด้วย
มึงจะมีลอลิงทำไมอ่ะ
<laughs> ไปถ่ายช่องกันมาช่องแบงคอกเซียก้าวันนี้พาอาจารย์จารึกมาหลอกใช่ไหม
โอ้โหเล่นเสียอาจารย์เนี่ยหมดเลย
ตลกมากเดี๋ยวไปดูได้ที่ช่องแบงคอกเซียก้านะอาจารย์จารึกมาลองชิมแกงป่าเลย
เพราะเห็นว่ามีแน่แล้วไง แกงป่ารสชาติเป็นไง35
เฮ้ย
ปีแล้วฮะอ๋อนั่นพี่แอร์คาราบาว
เพลงเข้ามาดิ
เคิมครับเคิม
คือเหมือนจะไม่มีอะไรเหมือนจะไม่เผ็ดแต่แม่งแบบกินเข้าไปปุ๊บทุกอย่างวิ่งเข้ามาหมดเลยอร่อยว่ะ
ไม่เชื่อขอลองชิมทีนะเพราะเมื่อกี้นั่งอยู่คือแบบกลิ่นมาเลย
อ่ะลองหน่อยลองหน่อย เดี๋ยวขออีกอันขอกินปลาหน่อย เป็นยังไง
อร่อย
เหม็นนี่เนี่ยยากระยุงเนี่ย
อ๋อ เอ้ยผมยกเล่น
แล้วไม่ได้ยกเลยผมจะเปลี่ยนเมนูด้วย
ไม่ ไม่เอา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 
ช่วยยกหน่อยนะ
มันมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่ผมไม่เคยได้กลิ่นจากแกงป่าปกติอะ
แม่ง เต็มไปหมดเลยพอกินน้ำซุปมันอะวิ่งเข้ามาเต็มเลย
ใช่ป่ะ สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่เขาไปตำไง จนเราไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งอะไรเงี้ย อันนี้เนื้อมันนะเนื้อ
เฮ้ยโคตรอร่อยทุกร้านที่เรากินเลย
ใช่ เฮ้ยหายากนะ
คือจากสีเหมือนจะดูไม่เผ็ดอะแต่แม่งแบบมาหมดเลยอะเผ็ดเฮ้ยอร่อยว่ะ
เผ็ดมาก
เฮ้ยแม่งติดปากเลยว่ะ
รสชาติเหรอ
อะไร ไม่มีนะ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงรสชาติติดปาก
อ๋อ เดี๋ยวเอาทิชชู่เช็ดหน่อย
เบาจัง กูหันซ้ายอยู่เอ้ยมีอะไรไหม
ผมไม่เคยกินแกงป่าที่รสชาติเข้มข้นอย่างเงี้ยเพราะปกติมันจะแบบ
จ่องจ่องเอาอย่างนี้ว่ะน้ำจ่องจ่องอ่ะ
ใช้คนใช้คำว่าจ่อง
เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยเหมือนร้านที่ร้านผมเลยอ่ะ
ไม่ใช่ที่ร้าน
ที่ร้านมึงมีแกงป่าเหรอมี
ไม่อร่อยมีแต่หัวหอมอ่ะต้นหอมเจียวอ่ะ
มะเขือ
คือพอต้มใส่พริกหน่อยคุณก็เลยเป็นแกงป่าหมดแหละ
พอมีต้นไทรหน่อยอะไรก็คุณก็ป่าแล้ว
คุยเรื่องร้านนี้ดีกว่ากูว่า
ใช่
<laughs> มาเอาแบบตัดเผ็ดหน่อยมาเมื่อกี้เผ็ดแล้วไงเฮ้ยนี่ปลากระเบนแดดเดียวไม่เคยกินเลยต้องสารภาพไม่เคยกินปลากระเบนแดดพี่เคยกินไหม
ผมเคยกินแต่มันสับมาแล้วอะแล้วผัดเผ็ดป่ะ
ปลากระเบนเลยนะ
ปลาดุกมั้งไอ้ก็พูดถึงปลากระเบนเนี่ย
ก็มึงพูด
ผมไม่ได้กินอย่างนี้เว้ยเมื่อก่อนอ่ะเขาจะกิน
เป็นไงครับ
เค็มๆเหมือนปลากระเบนคล้ายๆ
เป็นปลากระเบนป่ะ
ไอ้ที่ก็เขาบอกอยู่ปลากระเบนเนี่ย
นี่จะเป็นผัดเผ็ดกวางนะผมเป็นคนชอบกินผัดเผ็ดมากเลยกวางเนี่ยเหมือนเนื้อเลยแต่มีกลิ่นนิดนึงแต่ว่าน้อยไม่ได้สาบขนาดนั้นนะแต่อาหารป่ามันต้องกินกับข้าวนะกินเปล่าๆมันหนักไปหน่อย
มันเข้มไปหน่อยนะ
เข้มไปอ่ะลองดูผัดเผ็ดกวาง ที่เนี่ยดีตรงไหนรู้ป่ะพริกแกงมันโคตรดีเลยพริกแกงหอมมากพี่ลองกินดิ คล้ายๆแกงป่าเมื่อกี้เลยพริกแกงมันวิ่งอ่ะส่วนเนื้อกวางก็พอมันไม่มีกลิ่นปุ๊บมันเหมือนเนื้อวัวเอางี้เลยพูดตรงๆเฮ้ยอร่อยรสจัดดีกับแก้มฉันดีเลยอ่ะเป็ดคั่วสมุนไพรดูท่าทางน่ากินมากเลยนะ
สมุนไพร ดูจากสายตาเหมือนพวกแบบ
สีสันดูแบบ
อาหารน้ำแดงจีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ยดูน่องดิน่าสนใจนะ
ทำดีว่ะ
ดูถ้าเกิดดูจากตาเนี่ยผมว่าน่าจะออกหวานเพราะว่ามันมีเหมือนคาราเมลเคลือบนะ
หรอ
<laughs> เพลงดีดี
ใครมีกองสองหน้าบ้างเนี่ยตอนนี้ <laughs>
อ่ะลอง
ขนาดนั้นเลยเหรอวะจริงเหรอ
ชอบมากจะออกหวานแล้วตบด้วยเค็ม
แนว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 
โน่เลย โน่ขาเป็ดเฉย
โอ้มันมาพอดีตัวดี
ออกหวานหวานหน่อยเอาไว้แก้เผ็ดเหมือนไก่รวนเค็มประมาณลาดลีเลยพวกเนี้ย
แล้วสมุนไพรเขาเรียกว่าตะไคร้มันมีแค่กลิ่นติดเป็ดเฉยๆหอม
อืม อันนี้โคตร work อ่ะ
work
ดีมากเลยอ่ะอย่างนี้แสดงว่าหมักน้ำอาจารย์
ไม่เขาผมว่าเขาทอดเสร็จแล้วมาเคลือบซอส
อ๋อเอามาผัดกับซอสอีกที
เห็นไหม มันมีซอสเคลือบอะออกหวานๆหน่อยคิดถึงไก่รวนเค็มราชบุรีมากเลยอะอย่างเงี้ยมันเป็นประมาณนี้เลยอะหวานๆทอดมากรอบๆแล้วก็เคลือบหวานๆใช่
อืม สงสัยผัดโดยคนชราอะไรพวกนี้ อะไรอะนะแอบ
แกกินแต่เรา
กูว่าใครว่างๆปิดเพลงทีป่ะ <laughs> อร่อยไหม
ผมชอบนะ
เป็นไงพี่ดีไหม
เออผมว่ามันหวานตัดได้เยอะเลยอ่ะ
พอเมื่อกี้กินเผ็ดปุ๊บแล้วมาตบอันนี้คือเข้าที่เข้าทางเลยอะช่วยทำให้หายเผ็ดเลยนะโคตรดีเลย
พอดี ดีดี
ดีมากเลยอะ
มาอันนี้ต่อกลับมาเผ็ดเหมือนเดิมดีกว่ามันไม่มีอร่อยไม่อร่อยนะมีชอบกับไม่ชอบนะโอเคไหม
คุยกับใครอะ นี่
เติมสีเติมสี เดี๋ยวเลือดขึ้นหน้าแล้วสีขึ้นแล้วสีขึ้นแล้ว
ชอบตอนมันกินแล้วก็เล่าคำแรกแล้ว ไอ้ตัวแม่งเปลี่ยนเลย
เฮ้ยสีหน้าเปลี่ยนไปเลยอมชมพูเฉยเลยนะ
ใช่เออเนี่ยราศีเจ้าของร้านอ่ะนะ
มาเลย
เมื่อกี้เหมือนเด็กล้างจานไงไม่รู้ตัวที่ซีด
ปากซิดมาเลย
เหมือนโดนน้ำเยอะ
ลิปมันหายด้วยเฮียโดนแซวทุกวันเลย มากลับมาเผ็ดดีกว่าปลาดุกทะเลผัดชาใช่ไหมครับเจ้าของร้านแบบผัดชา
ผัดเผ็ด ผัดชาอ๋อ ดูจากหน้าตาแล้วน่าจะเผ็ดร้อน
น่าจะเผ็ดเลยอะลองดูอ่ะพี่ลองด้วยดิโอ้โหนั่งกันนิ่งเลย
ไม่ผมอยากให้คุณลองกินก่อนไง
ไม่ก็ ลองพร้อมกันเลย
เหรอ
แต่ผมอะบอกออกตัวก่อนว่าเป็นคนไม่ชอบกินปลาดุกสดเลยชอบกินปลาดุกทอด
มันมีกลิ่นใช่ไหม
ที่กรอบๆไปแล้วแต่ว่าปลาดุกทะเลอาจจะไม่มีก็ได้แต่ลองดูนะเพราะว่าผัดเผ็ดมาแล้วมันก็มีกลิ่นกบเยอะอะเขาเรียกสมุนไพรอะ
ไม่เผ็ดมากหอม
ไม่เผ็ดมากอร่อย
หอมเลย
ไม่มีกลิ่น
ดีเลยใช่ไหมอาจารย์
ดีแต่แอบชอบผัดเผ็ดมากกว่า
ผัดเผ็ดกวางเมื่อกี้เหรอ
เพราะว่าสมุนไพรมันเยอะกว่าอันนี้จะคล้ายๆกะเพราแล้วก็มีแบบสมุนไพรสักชนิดเดียวอะเต็มที่อะ
ชอบสมุนไพรทำไมไม่ไปกินยาหม่องยาอะไร ไม่
อันนั้นมันกินไม่ได้มึงไม่รู้
กลัวแสบปากอะดิ <laughs> แต่พี่เป็นไงลองพี่เดี๋ยวพี่ลองคอมเมนต์
พริกแม่งลงคอ
ให้ผมว่าอันเนี้ยหอมกำลังดี
มันเหมือนไม่ใช่ผัดเผ็ดที่เรากินมันมีความเป็นพริกสดมากกว่าปกติ
ใช่ใช่
เหมือนผัดฉ่า
เนี่ยป่ะใช่ป่ะ
เหมือนกระชายหน่อยอ่ะ
เหมือนจะคุ้นเคยแต่ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
work นะ
ไอ้ผัดฉ่ายังเผ็ดไม่สะใจขออันนี้แล้วกันกะเพราไก่บ้านเขาว่า
เขาแนะนำมากๆ
เขาแนะนำมากๆเลยอะไก่บ้านนี่จะขึ้นชื่อว่าเนื้อเหนียวเหนียวหนึบแต่ว่าเนื้อน้อยหน่อยอ่ะต้องพูดคำนี้ขอกะเพราเยอะๆเลยอย่างนี้นะ มา ลองดู
เป็นไงบ้าง
แกงกับข้าว
ชอบกลิ่นหอม
ดีเลยอะ
ไก่หนึบๆหน่อยแต่พูดยากนะเพราะว่าแบบกะเพราที่ร้านผมแบบมันแบบตีนมีแสงแล้วอะอะไรเงี้ย
เนาะ ผมเจอกะเพราอร่อยที่สุดในโลกแล้ว
ที่ไหน
นี่
อ้าวไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก่อนถ่ายยังบอกร้านกูอยู่เลย อร่อยรสชาติแบบบ้านๆหน่อยใช่ไหมพริกรสชาติแบบซื่อๆน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ให้คำครับให้คำนี้
กลิ่นน้ำปลาแต่จริงๆนะกู move on จากเป็ดคั่วกับผัดเผ็ดไม่ได้เลยแกงป่าสามอย่างนี้ MVP มากเลย
ผมบอกเลยว่าเนื้อของไก่บ้านนี้เนี่ยไอ้ทำโคตรดี
สรุปเนื้อหรือไก่
เนื้อ ไม่ค่อยชอบว่ะ
อ๋อไม่ชอบอันนี้เหรอ
ไม่ชอบมึงอ่ะ
ผัดอะไรสักอย่างผัดใบยี่หร่าครับว่าเขาบอกเป็นวัตถุดิบลับในวันนี้นะครับลองดูว่าเป็นไงนะไม่ต้องมีข้าวเลย
ผมเป็นคนชอบกินใบยี่หร่ามากกะเพรานะ
ผมไม่ค่อยได้ชอบกินเมนูนี้ไอ้ผัดเผ็ดใบ20อะไรเนี่ย
ใบยี่หร่า
ถูกจังวะ
นั่งคิดมาเลยเมื่อกี้เผื่อมีอะไรไปตัด
กลิ่นของใบยี่หร่ามันทะลุขึ้นมารสชาติเหมือนกะเพรา
เฮ้ยผมว่าเนื้ออันเนี้ย หอมมากเลยไม่แรงเท่ากวางอ่ะหอมกว่าอร่อยกว่า
กดพักกระเทียม ที่นี่มาแบบว่าไม่ได้แห้งเหมือนกานะ
เหมือนที่ร้านเราพูดไป
ไม่มีที่ร้านไม่มีขายที่นี่จะเป็นแบบซอสซี่หน่อยลองพี่ลองดิ
อ๋อ
แล้วพอกินเสร็จปุ๊บเจ้าของร้านมาบอกอ๋อเป็นลูกแมวค่ะ
เฮ้ย
คือ
ขาวจั๊วเลยดูเนื้ออร่อย
รสชาติของน้ำเป็นยังไง
ออกประมาณหอมๆกระเทียมแล้วก็หวานปลายๆเค็มนำหมูน้ำตากันไหลหมดนะ
แล้วแบบเผ็ดทีไรต้องหยิบไอ้นี่อีกแล้ว
ต้องหยิบนี่อีกแล้ว
ไอ้นี่ลงมาจากรถเนี่ยกะกินมักกะลีผลผัดเผ็ดจริงๆนะแต่เขาไม่มีเสียดายจริง
นี่ มักกะลีผลผัดเผ็ดที่ไหนวะ
คุณตั้มเหรอ
อร่อยจริงว่ะแกงป่านะผัดเผ็ดนะเป็ดคั่วนะอบด้วยนะซ้ำได้เลยสั่งเพิ่มได้เลย
จริงเหรอ
สำหรับผมนะเดือดหมดเลยสี่อย่างเนี้ยถ้าคุณชอบอะไรอ่ะ
ผมชอบให้ The best เลยนะคืออันนี้
เป็ดคั่ว
ใช่ครับเป็ดคั่วแล้วก็แกงป่า
เข้าแล้ว
แล้วก็ที่สุดเลยนะคือ ผมว่าอันเนี้ยมหัศจรรย์ดิ
ชอบใช่ไหม พี่อ้นชอบอะไร
ผมชอบ texture ของไก่บ้านเนี่ย
อ๋อไก่บ้าน
แล้วอันนี้ไก่บ้านเนี่ยค่อนข้างเนื้อเยอะกว่าที่อื่นด้วย
เนอะ
แล้วก็อีกอันเนี่ยน่าจะเป็นแกงเหมือนกัน
แกงป่าเอ้ยสุดท้ายคนมาแกงป่าหมดเลยนะ
ใช่
เฮ้ยแต่แกงป่าโหดจริงแกงป่าโหดจริง
โหดจริง
แล้ว
ผัดเผ็ดก็โหด
อันที่สามน่าจะเป็นปลาดุกเพราะผมว่าปลาดุกมันกำลังนวลกำลังลื่น
มันมีความเป็นพริกสดด้วยใช่ไหม
คุณนี่ชอบปลาดุกจริงๆนะ
มันลื่น ใช่ใช่ใช่
เพราะวันไอเทปคุณจันลึกก็สั่งปลาไหลก็ได้ปลาดุกนะ
ได้ปลาดุกใช่ใช่
ก็แม่เขาไปฝากท้องกับปลาดุกทะเลมา สั่งทอด
ตอนนี้กูต้องไหว้ปลาดุกทะเลแล้ว ไม่งั้นกูไม่ได้เกิดนะ
มึงไปนอนขดอยู่ไงในปลาดุกทะเลวะ
ที่บ้านโตมากันยังไงวะ กับปลาดุกเหรอ ดูนี่ กินกับเหล้าเลยนะเดี๋ยวข้าวพอแล้วเดี๋ยวใส่เลย กับแก้มดีกว่า
หมูป่ามาแล้วครับ
มาแล
โอ้ย้ร้อนร้อนร้อนรับหน่อย
ว
อุ้ยเขาบอกว่าหมูป่าแท้นะ
หมูป่าหัวเต่าวัน เป็นไงอ่ะ
คือรสชาติเหมือนกวางอะแต่พอ texture เป็นหมูกรึบๆอะเข้าเป้าเลยอะดูเหงื่อกูดิ
จริงเหรอ
คือแม่งคือร้านกับแกล้มดีเลยอะเฮ้ยอร่อยอะแต่เผ็ดจริงๆว่ะนี่ไหมจบไหมปีกไก่ไหม ตัดจบจับรู้เลยอะ
ว่าเย็นแน่นอน <laughs> อยากให้กูลองกินก่อน
มันคือรสชาติร้านที่ผมพูดบ่อยๆเหมือนดงยางที่บ้านโป่งเป๊ะเลยโคตรอร่อยเลยเนี้ยออกหวานๆเค็มๆ
โอ้
กินแก้เผ็ดได้แบบสุดยอดอะ
เมื่อกี้เหมือนที่พี่เขาบอกจริงว่าปีกไก่ที่นี่อร่อยจริง
เอออร่อยจริงว่ะเขาบอกว่าอย่างนี้เจ้าของร้านบอกว่าต้องระวังนะเพราะว่า
ครับ
มีชื่อซ้ำหลายอันในบางแสนถูกไหมตรงนี้ถ้าเน้นๆต้องบอกว่าอะไรสาขาไหนนะ
วัดตาลล้อม
ตาล้อมเลยป่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่มีสาขานะของแท้ต้องวัดตาลล้อมเท่านั้น เพนียงแกงป่านะโหสุดว่ะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อคนไปจำผิดแล้วคนไม่ชอบไง
เออ
กินสาขาอื่น
ใช่แล้วคือแบบเสียชื่อกันหมดเลยนะทีเนี้ยแต่ดังจนคนก๊อปก็น่าจะโอเคอะถ้าเกิดมาที่นี่นะผม recommend ให้5อย่างเลยตอนนี้ผัดเผ็ดอะไรก็ได้จะแล้วแต่จะใส่หมูป่าใส่กวางแกงป่าอะไรก็ได้เหมือนกันเพราะน้ำโหดมาก เป็ดคั่วสมุนไพร กบแล้วก็ปีกไก่สุดเลย5อย่างนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนอันนี้สำหรับผมนะผมชอบคล้ายๆกันไหม
เหมือนกันของผมแกงป่าคือแบบต้องมาลองสักครั้งหนึ่งเพราะว่าแกงป่าที่เราคุ้นๆกันเนี่ยไม่ข้นเท่านี้
อ่า
แล้วก็กะเพราไก่บ้านแนะนำเพราะไก่บ้านเขามันนุ่มอ่ะ
โอเคอย่าแผ่วอย่าแผ่วหมดแก้วนะ
ยังไม่ได้ยินคำนี้เลยนี่หว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่าจะไปใส่ร้านอะไรปลาทูนะที่มึงบอกกูนะ
เออ
ปลาทูอะไรนะ
ปลาทูไม่รู้อะปลาทูอะไรสักอย่าง
เอ้าไม่กันบ้านไม่ทำอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทะเลาะกันออกคลิปอีกแล้ว
เติมอย่างเดียว เอาโอเคเดี๋ยวใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเจอกัน
เดี๋ยวกลับแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะบอกกูเดี๋ยวกลับแล้ว
เกือบสำลัก
ปลาทู
เหมือนกลับแล้วเหมือนรอบที่แล้วพี่
เหมือนอ๋อชอบโกหกคนดู ปลาทูนี่ไงไอ้
คัด ปิด2 ทุ่มเองใช่ไหมครับที่นี่ปิด2 ทุ่มนะวันนี้
9 โมงเช้าปิด2 ทุ่มค่ะ
สวัสดีครับพี่นกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านมาเองก็ไหนๆมาแล้วก็ฝากร้านเลยพี่เขามีเรื่องคับใจด้วยว่า มีร้านที่ชื่อเหมือนเขาเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าร้านที่นั้นคือหมายถึงว่าชื่อเหมือนกันแล้วไปต่อท้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ร้านเขาเปิดก่อนใช่ไหม
ร้านเราเปิดก่อนค่ะร้านเราเปิดก่อนเพราะร้านเราเปิดมากว่า 20 ปีแล้วค่ะ ก็จะชื่อร้านเพนียงแกงป่าเจ้าแรกวัดตะล้อมนะคะ ไม่มีสาขานะคะ ที่นี่เจ้าเดียวเจ้าแรก เน้นนะคะว่าไม่มีสาขาแล้วก็อยู่ตรงหนองมนนะคะ ไม่ใช่บางแสนหรือตรงอื่นนะคะ ขอเน้นนะคะ อยู่ตรงหนองมนเจ้าแรกเจ้าเดียว
มีวันหยุดไหมครับ
มันวันหยุดไม่มีเลยค่ะ เปิดทุกวันเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง2ทุ่มค่ะ โทรมาก่อนก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 085 4845148 ค่ะ
โอ้โหแล้วออเดอร์เข้าพอดีเลย
<laughs>
โหเป๊ะเลยตอนนี้
พี่เขาเปลี่ยนใส่เสื้อนี่พูดเก่งกว่ามึงอีก
คิว
ให้พี่เขาใส่เสื้อมาเลย
ไหนๆก็ไหนพี่อีฟฝากร้านหน่อยครับ
ก็
คัดเลย
กำลังจะบอกว่ามีแต่นักโทษกินแล้วนะ ตำรวจ
ไปพรุ่งนี้เช้าเจอกัน แข็งสุดๆทุกวันคือสงครามของจริงเป็นไงเมื่อคืนกี่โมงตากล้องสารภาพมาสิ
ยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
ตี 5
ตี 5
เดี๋ยว4 โมงต้องไปถ่ายกับพี่กันอีกใช่ไหม แต่ร้านนี้ก็ดังชื่อร้านครัวปลาทูทิศอ้วนก็มีคนคอมเมนต์เยอะๆเหมือนกันครับในเขาเรียกว่าอะไรในโพสที่โพสต์ไปใช่ไหมก็บอกว่าขึ้นชื่อเรื่องปลาทูแล้วผมอะชอบอันนี้มากเลยแก้มปลาทูทอดหากินยากมากเลยนะร้านที่จะทำขายนะเดี๋ยวลองมาดูว่ามีอะไรน่ากินบ้างมาแล้วครับโอ้โหนี่เลยนี่ดูดิ ขอชิมหน่อยนะแต่เด็กๆอ่ะเด็กๆก็ชอบกินอยู่แล้วนะหมายถึงว่าแบบถ้าเกิดเขาทอดมากรอบๆนะ ลองเลย กรอบกินได้หมดเลยแต่จากใจนะ ขอรสดีหน่อยได้ไหม <laughs> คือ texture ดีนะแต่ว่าแอบจืดไปนิดนึงถ้าเกิดโรยเกลือรสดีน่าจะเฟี้ยวเลยอะตอนนี้ ปลาทูพริกสดเขาบอกดูดีแล้วเริ่มดูดีแล้ว ปลาทูจิ๋วๆนะดูเดี๋ยวเอามาทั้งชิ้นเลย ลองดูครับปลาทูชื่อเมนูปลาทูพริกสดนะ ราดพริกนี้เลยไป อันนี้อร่อยเลยอันนี้ชอบเลยเผ็ดรสชาติออกเค็มๆหวานแล้วก็พริกสดล้วนๆพริกกระเทียมนี่อร่อยว่ะ
แต่ปลาทูดูดีนะดูกรอบๆป่ะ
ปลาทูก็ทอดมาดีเฮ้ยอันนี้ work ว่ะ ซ้ำเลย เห็นตากล้องบอกว่าที่นี่เขาดังนี่เหรอหมึกไข่เค็มเหรอ
เห็นเขาสั่งเยอะ
เท่าร้าน COOKKIMAO เปล่าวะ <laughs> อย่าไปเทียบกันนะครับคนละแบบมาลองดูว่าเป็นไงนะที่เขาใช้หมึกกล้วยนะ หมึกสดมากเลยเด้งเลยตัวซอสอ่ะมันๆออกหวานนิดนึงดูเหมือนจะจ่องๆนะแต่รสชาติดีนะหวานหน่อย
ดูใสๆนะ
หมายถึงกลัว
ไม่
<laughs> เพราะวันพอดีว่าพ่อครัวเนี่ยเป็น FC ที่ช่องพอดีร้านเพนียงแกงป่าแล้วผมชอบเป็ดคั่วสมุนไพรใช่ไหมผมเลยบอกว่าน้องจัดสูตรไหมล่ะเดี๋ยวผมไปทำให้เพื่อนๆดูเขาให้มาเดี๋ยวเจอกันนะอร่อยสุดๆนี่อะไรอ่ะ
หมึกน้ำดำอะไรอย่าง
ทำไมไม่ดำวะ
น้ำม่วง
เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะว่าเป็นไง
หวานหวานป่ะ
หวานเลยหวานหวานมันๆอ่ะลองดูกินคู่กับน้ำ สดๆออกหวานๆนิดๆบางๆหน่อยเมนูนี้เลยที่เมื่อกี้น่าสนใจมากยำตับปลาทูจริงๆผมเคยมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับตับปลาทูนะเคยไปกินร้านหนึ่งแหละ แล้วรู้สึกคาวนิดนึงนะเดี๋ยวมาดูอันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะยำแบบตะไคร้มานะ ใส่ใบสะระแหน่ ลองดูครับ
เป็นไงคาวไหม
ไม่คาวเลย อร่อยเฉย เฮ้ยอันนี้โอเคว่ะ นะ texture ดีด้วย นุ่มๆหนึบ
หรือว่าเป็นยำได้ไหมมันเลยกลบกลิ่นที่ไม่ชอบป่ะ
น่าจะส่วนหนึ่งแล้วก็พวกตะไคร้พวก
เฮ้ยแต่อร่อยว่ะ
นะอร่อยว่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะที่มาที่นี่เลยนะ วันนี้เช้าๆอยู่กินไม่ค่อยเยอะนะสองเมนูนี้ที่ผมกิน recommend เลยปลาทูพริกสด แล้วก็ ยำตับปลาทู มันจะดูเอื่อยๆ มันจะดูแห้งๆหน่อยนะเพื่อนเพื่อนงานเช้าไม่ใช่ทางของเราไปเดี๋ยวเราไปกินดีกว่า โชคดีมาเจอ ไผ่ทอง กะทิหวานเจี๊ยบ หวานตัดขาอีกแล้ว แต่มันร้อนมากขอสักหน่อยนะ
ดูแดดดิสุดยอด
เวลาร้อนๆได้กินไอติมนี่มันก็ฟินนะ เหมือนตอนเด็กๆเลยนะ ยังไงดีคลิปนี้จบไหม
ได้
ทริปบางแสนอ่ะ โอ้โหดูสภาพดิ
ทริปสั้น
มึงตื่นยังวะ <laughs> แต่ว่าไม่สั้นนะเว้ยกูว่า2 ล้านนะ เดี๋ยวแต่ถ้ากลับไปเดี๋ยวจัดไอ้นี่ให้ไง เป็ดคั่วสมุนไพรใช่ไหม
ๆอ๋อ
ไปขโมยสูตรมาแล้ว ก็ทริปนี้สรุปก็คือเพนียงแกงป่าใช่ไหมเฟี้ยวนะใช่ไหม
ดี
ส่วนปลาทูนี่ก็ผม
ต้องมา
recommend ให้ตัวปลาทูราดพริกนะ อร่อยมาก แล้วก็ขอ recommend ไผ่ทองด้วยนะครับผม อร่อยว่ะ ไม่ได้กินนานมากเลย เดี๋ยวประมาณต้นเดือนหน้าผมจะมาอีกไงขอร้านลับๆบางแสนได้ปะเอาแบบ
คลิปไปลงเมื่อไหร่
เออคลิปลงเมื่อไหร่วะ ขอร้านลับๆบางแสนได้ปะเอาแบบว่า search ไม่เจอ YouTube ไม่เคยมาอะไรเงี้ยแต่ของอร่อยอะรสจัด ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับ เจอคลิปหน้าครับ ไปละร้อน